วันนี้นะครับ มาจิบกาแฟ สดโต้ลมหนาว อยู่ กลางป่าเขานะครับ ชิวๆครับ บรรยากาศลมหนาวมากครับ อ้าวคือมีเสียงรถวะ รถเรากว่าจะขึ้นมาได้นะครับ รถเก๋ง ลำบากมาก
ขึ้นเขา
โอ้ผมมันต้อง ถ้าจะเล่นมันต้องเป็นอะไรเลย ควันล้วนๆ
ได้แล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือเมนูอะไรคะ เมนูยัง
มันยังก็
อเมริกาโน่น้ำผึ้ง
อเมริกาโน่น้ำผึ้ง
เป็นยังไงคะรสชาติ คนไม่เคยกิน
คือ
อันนี้คนไม่เคยกินเลย
ขมๆคือกาแฟนะครับ
มา มาเก็ต
ไม่มีน้ำตาล
เป็นน้ำผึ้ง
มีแต่น้ำผึ้ง
อ๋อ อันนี้แบบเย็นนะคะ ใครจะสั่งแบบร้อนก็ได้นะคะ แบบร้อนก็มี
ก็มากางเต็นท์ได้หลายวันแล้ว จะกลับแล้วครับ